วันนี้เวลา สิบสามนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงแรมเดอะสุโกศลกรุงเทพเขตราชเทวีกรุงเทพมหานคร ทรงเปิดงานอมฤตพิทยา ห้าสิบ ปี แห่งการก่อตั้งสาขาวิชาภาษาเอเชียใต้ สาขาวิชาภาษาบาลีและสันสกฤต ซึ่งภาควิชาภาษาเอเชียใต้คณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจัดขึ้นเนื่องในโอกาสครบ ห้าสิบ ปี แห่งการก่อตั้งสาขาวิชา และเพื่อเชิดชูเกียรติคณาจารย์อาวุโส ผู้มีคุณูปการต่อสาขาวิชาจำนวน สาม ท่าน ประกอบด้วย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ปราณี ลาพานิช ผู้ช่วยศาสตราจารย์ทัศนีสินสกุล และอาจารย์แม่ เชวิมุตติยา รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์สุภาพันธ์ ณ บางช้าง โอกาสนี้พระราชทานของที่ระลึกแก่ผู้สนับสนุนสาขาวิชาและทอดพระเนตรการแสดงต่างๆจากนิสิตนักศึกษา สาขาวิชาภาษาเอเชียใต้ อาทิ การอ่านบทกวีภาษาสันสกฤตครบรอบ ห้าสิบ ปี สาขาวิชา ทรงฟังการเสวนาและการอ่านบทกวีแสดงมุทิตาจิตภาษาปรากฤต ภาษาสันสกฤต ภาษาบาลี และการขับร้องเพลงอุทยานจามจุรี รักหนักแน่น สาขาวิชาภาษาเอเชียใต้เดิมใช้ชื่อว่า สาขาวิชาภาษาบาลีและสันสกฤต เปิดสอนครั้งแรกเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ในรูปแบบของวิชาเลือกในหมวดวิชาภาษาไทย ของคณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และในปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ ได้เปลี่ยนมาอยู่ในสังกัดหมวดวิชาภาษาตะวันออก ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีการปรับปรุงและเปลี่ยนเป็นสาขาวิชาภาษาเอเชียใต้โดยเปิดสอนตั้งแต่ระดับปริญญาตรี ปริญญาโท และปริญญาเอก ครอบคลุมด้านภาษาและวรรณคดีบาลีสันสกฤต ภาษาและวรรณคดีปรากฤต พุทธศาสนา ศึกษา ภารตวิทยา ภาษาทิเบต และภาษาและวรรณกรรมฮินดี นับเป็นมหาวิทยาลัยแห่งแรกของประเทศไทย ที่เปิดการเรียนการสอนในสาขาวิชานี้ นอกจากนี้ทางสาขาวิชาภาษาเอเชียใต้ สาขาวิชาภาษาบาลีและสันสกฤต ได้จัดทำหนังสืออมฤตพิทยา เนื่องในวาระครบรอบ ห้าสิบ ปีแห่งการก่อตั้งสาขาวิชา เนื้อหาภายในประกอบด้วย ประวัติความเป็นมาของสาขาวิชา และความเปลี่ยนแปลงของสาขาวิชาในแต่ละทศวรรษ ชีวประวัติ และผลงานทางวิชาการของอาจารย์อาวุโสทั้งสามท่านตลอดจนการประมวลภาพเหตุการณ์และกิจกรรมสำคัญของสาขาวิชา และการนำเสนอบทความวิชาการของเหล่าบรรดาคณาจารย์และนิสิตเก่าร้อยเรียงอยู่ภายในเล่ม เพื่อเก็บไว้เป็นความทรงจำแก่คนรุ่นหลัง วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบเก้านาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานเพลิงศพพลเอกยุทธนาแย้มพันธ์ ณ เมรุวัดพระศรีมหาธาตุเขตบางเขนกรุงเทพมหานคร พลเอกยุทธนาแย้มพันธ์เกิดเมื่อวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า บิดาและมารดาชื่อ ร้อยโทยิ้ม และนางตลับแย้มพันธ์ ด้านการศึกษาจบการศึกษาจากโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้ารุ่นที่สี่ สอบไล่ได้คะแนนสูงสุดในรุ่น ต่อจากนั้นเข้าสู่ชีวิตการทำงานได้เข้ารับราชการดำรงตำแหน่งสำคัญต่างๆอาทิ ผู้บังคับหมวดปืนเล็กกองพันที่สามกรมฐานราบที่หนึ่งมหาดเล็กรักษาพระองค์ รองผู้บังคับกองพันที่หนึ่งกรมฐานราบที่ยี่สิบเอ็ดรักษาพระองค์ เสนาธิการกรมฐานราบที่ยี่สิบเอ็ดรักษาพระองค์ ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารบกณกรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซีย เสนาธิการกองทัพภาคที่หนึ่งรองแม่ทัพภาคที่หนึ่งผู้ช่วยเสนาธิการทหารบกฝ่ายข่าวเจ้ากรมยุทธศึกษาทหารบก แม่ทัพภาคที่สี่และผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบก นอกจากนี้ได้เข้ารับการอบรมหลักสูตรต่างๆเพื่อเพิ่มเติมความรู้ความสามารถอยู่เสมออาทิ หลักสูตรชั้นนายพันรุ่นที่สิบเอ็ดโรงเรียนทหารราบหลักสูตรหลักประจำชุดที่สี่สิบสามโรงเรียนเสนาธิการทหารบกหลักสูตรวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรรุ่นที่ยี่สิบเก้า อีกทั้งดำรงตำแหน่งทางการเมืองอาทิสมาชิกวุฒิสภาที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมรวมทั้งช่วยเหลือราชการพิเศษในกรณีร่วมรบกับสหประชาชาติณสาธารณรัฐเกาหลี และปฏิบัติราชการสงครามณสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม พลเอกยุทธนาแย้มพันธ์เป็นผู้มีความรู้ความสามารถปฏิบัติหน้าที่ด้วยความกล้าหาญซื่อสัตย์สุจริตมีจิตใจโอบอ้อมอารีคอยช่วยเหลือผู้อื่นอยู่เสมอจึงเป็นที่รักของผู้ร่วมงานทั้งผู้บังคับบัญชาและผู้ใต้บังคับบัญชา ทั้งเป็นตัวอย่างที่ดีแก่ผู้ที่พบเห็นเป็นนักรบและเป็นนักบริหารมีความรอบรู้ทั้งยังทุ่มเทชีวิตอุทิศตนต่อสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ในฐานะนายทหารชาตินักรบ ทั้งนี้ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นมหาปรมาภรณ์ช้างเผือกชั้นมหาวชิระมงกุฎ เครื่องราชอิสริยาภรณ์รามาธิบดีชั้นที่สี่อัศวินและเหรียญรัตนาภรณ์รัชกาลที่เก้าชั้นที่สาม ด้านชีวิตครอบครัวสมรสกับนางยงพิมลแย้มพันธ์มีลูกสาวและลูกชายจำนวนห้าคน พลเอกยุทธนาแย้มพันธ์ถึงแก่อนิจกรรมเนื่องจากผนังลำไส้ทะลุเมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สิริอายุได้ เก้าสิบสอง ปี